กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ เดียนจะพาไปลงไม้ ลงไม้อยู่ตรงไหนวะ อยู่ข้างล่าง เราจะเดินเท้าไปครับ อุ้ยระวังระวังลื่นนะ ทุกคนระวังลื่น การเดินป่าเนี่ยทุกคนต้องระวังนะคะ ถ้าลงถลายอาจจะลื่นได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปกันเลยค่ะ ลงดีๆด้วยนะคะ เฮ้ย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 โธ่เอ้ยบอกตัวเองก่อนดีกว่ามั้ง ฮ่า แล้วเกิดใหม่ ให้กูมาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะ เอาละครับ เป็นที่เรียบร้อยครับ ผมมาถึงโรงไม้อย่างที่เรียบร้อยแล้วครับ เป็นโรงไม้สีแดงๆนะครับ เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นกันบ้างนะครับ อยู่ข้างหน้าเลยครับ แต่ว่าวิวสวยมากๆเลย ที่นี่วิวป่านะครับ อยู่ทางโซนเหนือของแผนที่นะครับ นี่โรงไม้สีแดง มันจักรยานขี่เอง เฮ้ย นั่นมันจักรยานสีแดงไอ้ห่า ปะเราจะไปกันครับข้างใน เป้าหมายเราคือ tower ครับ เราอยากขึ้นไปดูวิวบน tower มากเลย หวังว่า พี่ๆโรงไม้ทุกคนคงจะใจดีนะคะ เปิดทางให้หนูขึ้นไป หนูก็อยากขึ้นไปโรงไม้นิดนึง อ้าว ทางขึ้นตรงนี้นี่นา คุณลุงคะ ขอไปหน่อยนะคะ อ้าว อ้าว คุณลุง อ้าว ฟักอาวุธ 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 ฟักทำไม ชิบหายแล้วค่ะ จุดแดงเพียบเลย ชิบหายเลี้ยว อ้วกครึ่งกล่องแล้ว โอ้ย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 ไอ้เหี้ยลุมยิง พวกจะไปถึงเป้าหมายไหมเนี่ย เป้าหมายคือข้างบน เป้าหมาย โอ้โหแม่งมันสาดกระสุนยับครับ สาดกระสุนยับเลยครับ มันสาดกระสุนรัวๆ ผมจะขึ้นถึงไหม เร็วๆ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เราจะเป็นที่แคมป์ข้างบน โอ้ย มา ไม่ขึ้นใช่ไหม อาวุธครบมือเว้ย นักเลงมาเว้ย อยู่ไหน อยู่ไหน ไอ้พวกเมื่อกี้นี่ อะไรกัน จัดหนัก จัดหนัก ไอ้อ้วน มา เส้นทางโปร่งขึ้นดีกว่านะครับ ตอนแรกว่าจะมาชมวิวครับ ตอนนี้ เอาความมันเลยครับ รู้สึกว่าที่ตรงนี้จะเป็นที่ที่ถ้าเรามา ยิง NPC มันจะไม่มีดาว ไม่มีตำรวจมากวนนะครับ หมายความว่าเราจะทำ บนถนน หรือที่อื่นๆเนี่ยไม่ได้ ดาวขึ้นนะครับ งานเข้าแน่นอนครับ แต่ณจุดนี้ เรามาป่วนได้ครับ โอ้ยอย่างนี้ก็เป็นที่ฟาร์มปืนสิ ฟาร์มกระสุนด้วย <laughs> พี่ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาเด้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  จะ ขึ้นมาสิ จะขึ้นมาเอาหนูก็ขึ้นมา คลิปนี้อาจมีความรุนแรง นะครับต้องขอโทษหนูๆทุกคน มันเป็นแค่เกมนะจ๊ะ มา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  มีเสียงกรุบกรุบ มีกรุบกรุบ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่ไงขึ้นมาแล้วขึ้นมาทำไมยิงเข่าก็ล่วงแล้ว ขอบใจนะที่เอากระสุนมาให้เรา มาอีกไหมมาอีกไหม มีไหมใครอยู่บนนี้ แน่จริงก็มาเลย มาเปล่ามาเปล่า อยู่ตรงนั้นคนนึงครับ เอาติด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  สองคนเลย เยโย พื้นที่เป็นของเราณจุดนี้ตรงนี้เป็นของเรา เห็นไหมครับ ไม่มีดาวขึ้น มาเลยลงแล้วครับลงทีเนี้ยลูดยับลูดยับบอกกงกง แหม่เงาสวยเหลือเกินครับเงาเราข้างหลัง ลูดยับลูดยับ ข้างล่างครับน่าจะมีทั้งกระสุน ของดีๆทั้งนั้น ฟินน่ะ ไปไหนกันต่อดี หรือว่าเราอยากจะไปทัวร์ ฟาร์มซะหน่อยไหมเล่า ก็ยังไงซะขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขกับการดูคลิปนะครับยังไงซะคลิปอาจจะมีความรุนแรงนะครับหนูๆเป็นแค่เกมนะครับยังไงซะวันนี้ฟาร์มตรงนี้ก็เป็นที่ฟาร์มไม้ที่ฟาร์มปืน <laughs> ฟาร์มกระสุนของเรานะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมคลิปกันนะครับขอบคุณครับแล้วไว้เจอกันนะครับในการพากไปเรื่อยนะจ๊ะบ๊ายบาย